บันทึกยอดยกมาของสินค้าคงเหลือต้นงวด ไปที่ระบบบริหารสินค้าคงคลัง คลิกที่ปุ่ม Workflow ไปที่เมนูใบปรับยอด คลิกโอเค จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ คลิก F3 เพิ่ม เลขที่และเลขที่อ้างอิงไม่ต้องคีย์ ไปคีย์ที่วันที่ 31 12 57 ไปที่คอลัมน์ PF P คือชื่อสินค้า ส่วน F คือชุดสินค้า อันนี้จะคีย์ P ส่วนคอลัมน์ T คีย์ 1คือสินค้าสำเร็จรูป ไปที่ชื่อสินค้า จะดูว่าชื่อสินค้ามีอะไรบ้าง ให้คลิกจุดกด Enter จะมีรายการให้เลือก เลือก iPhone 6 จำนวน 5 เครื่อง ราคาทุน 17,000 บาท มูลค่า 85,000 บาท คีย์เหมือนเดิมเลย กดจุด Enter iPad จำนวน 4 เครื่อง ราคาทุน 16,000 บาท ราคารวม 64,000 บาท เหมือนเดิมเลยค่ะ iMac จำนวน 1 เครื่อง ราคาทุน 20,000 บาท ราคารวม 20,000 บาท ต่อไป iPod Touch จำนวนเพิ่ม 6 เครื่อง ราคาทุน 3,000 บาท มูลค่า 18,000 บาท เมื่อเสร็จแล้วคลิก F10 บันทึก อันนี้เราจะไม่พิมพ์นะคะ กด No ก็จะขึ้นมาให้เราคีย์ใบปรับยอดใบต่อไป อันนี้เราจะไม่คีย์ต่อนะคะ กด Escape ออก กดยกเลิกข้อมูลนี้ กด Yes ก็จะขึ้นใบปรับยอดที่เราคีย์เมื่อกี้นะคะ เลขที่ 0000001 เลขที่อ้างอิง AJ 0001/0000001 เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วคลิก Escape ออก กด Cancel เสร็จแล้วนะคะ การบันทึกยอดยกมาของสินค้าคงเหลือต้นงวด